Hi everybody กระดิกกระเนก กูชื่อโก้นะ กูเป็น Salesขายหญ้าเทียม ถ้านึกไม่ออกก็คือสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนั่นแหละ กูเป็นคนขาย กูไม่ใช่ช่าง แต่กูเป็นเซลล์ วันนี้ที่กูทำคลิปนะ เพราะกูเล่น TikTok และโซเชียลมีเดียต่างๆ กูเห็นมีไล่โค้ช โค้ชสอนเทรด อาจารย์สอนเทรดเยอะแยะไปหมด กูเป็นคนหนึ่งที่กูเทรด แต่กูเป็นคนไม่ค่อยมีเวลา ขี้เกียจหาความรู้ ขี้เกียจเข้าไปศึกษา แต่กูใช้ตัวช่วยก็คือซิกซี่
มันใช้ง่ายมาก
มึงดูนะ เนี่ยมีลูกศรบอกขึ้น กูก็กดซื้อขึ้น กูก็กดไป 789 เพราะว่ากูเชื่อสายมูก็คือ 789 ก็คือเลขมังกร กูคิดว่ามันจะชนะไม้นี้ ก็เดี๋ยวมึงมาดูกับกูแล้วกันว่ามันจะชนะไหม
ไม้นี้แม่งสวนทางกับลูกศรที่บอกว่ะ แม่งต้องเตรียมไม้ต่อไปอีก
ไม้ที่ 2 กูก็ลงไปอยู่ที่ 1888 เพราะกูก็ยังมีความเชื่อเรื่องสายมู ก็ลองมาดูครับว่าไม้เนี้ยแม่งจะชนะไหม
แม่งขึ้นไปแล้วเว้ย แม่ง อย่างนี้แม่งต้องขึ้นแน่นอน โถแม่งลงมา แม่งเอ้ยต้องมีไม้สามแน่นอน
มา
มากดไม้สามกัน ไม้สามนี่ก็จะเป็นไม้สุดท้ายของซิกซี่ กูก็กดไป 7287 เพราะกูก็เชื่อเลขมงคลเหมือนเดิม เพราะว่าไม้นี้ชนะก็คือชนะเลย แพ้ก็คือแพ้เลย ไอ้แม่งเอ้ยกราฟแม่งขึ้นมา ขึ้นไปลูกพ่อ ลูกพ่อขึ้นไป กราฟแม่งขึ้นตามซิกซี่เลย
ขึ้น
เขียวเหมือนกัน ดูนะครับ 5 4 3 2 1 ชนะนะครับ ไม้นี้ชนะนะ ตามซิกซี่เลย ได้อยู่ที่ 6502นะ
ซิกซี่กูไม่รู้ว่าเหมาะกับใคร และก็ใครเหมาะกับซิกซี่ แต่กูรู้แต่ว่ากูอะเหมาะกับซิกซี่ และก็ซิกซี่เหมาะกับกู เพราะกูเป็นคนไม่ค่อยชอบศึกษา แค่มีลูกศรกูก็สามารถหาเงินได้
ใครอยากศึกษาเหมือนกูก็ไปที่คอมเมนต์ แม่งมีสอนเรียนฟรีเว้ย ไป